เราก็ได้คิวเรียกเข้ามาโหลดแล้วนะทุกคนเนี่ยกำลังมาครับ
อุ้ยสวยเลยอะ
เขาย้ายรถไฟออกมาแล้ว ดู เดี๋ยวต้องรอให้เขาดึงรถไฟออกแล้วก็เปิดไม้กั้นให้เรา
ติดแม่น้ำเลย
อืมเห็นมาแม่น้ำ
เห็น
อ่าทุกคนต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ถ้าใครกลัวไม่เข้าใจว่าหนึ่งวันทำอะไรก็ย้อนกลับไปดูนะครับ มีอยู่สองคลิปก่อนหน้านะภายในวันเดียวกันเนี่ยที่ผมทำงานเนี่ยครับ เอาอะไรเนี่ย
Turn left at the traffic light.
หนึ่งวันว่าผมทำอะไรบ้างก็หลังจากที่ล้างแท้งจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไปรับโหลดริมแม่น้ำ อย่าบอกนะถนนปิดอ่ะ กำลังไปรับโหลดที่ริมแม่น้ำครับผมวันนี้ก็พาลูกมาเมียมาด้วยเป็นครั้งแรกของที่นี่นะครับแล้วก็น่าจะของชาวไทยบอกว่าที่ออกมาวิ่งงานด้วยกันจริงๆเนาะ
ใช่
อ่าน่าจะเป็นครั้งแรก ก็เป็นครั้งแรกที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะแม่บ้านมันมาตอนโหลดจ่ายดีทุกคน และดีแม่ว่าแม่งดันสองสองโหลดเบิ้ลด้วยนะ แม่บ้านแม่งมานั่งสองโหลดเบิ้ลเลยทุกคนเมื่อเช้าไปลงของจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับสองคลิปก่อนหน้านี้เมื่อเช้าไปลงของมาล้างแท้ง แล้วนี่ก็มารับโหลดจะกลับบ้านนะชั่วโมงขับเหลืออยู่ห้าชั่วโมงนะ ต้องรีบทำงานแข่งกับเวลาครับ เพราะหลังจากรับโหลดเสร็จต้องขับกลับบ้านอีกเอ่อสี่ร้อยโล ต้องรีบทำเวลา นี่ก็ทางเข้าไปรับทุกคนเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ตามมาผู้โดยสาร
In one half mile, turn right on South Broadway.
โอ้ยเข้าได้เหรอเนี่ย เออเสียวว่ะ อืมเล่นแล้วก็เฉียดจ้ะ
แคบมากถนนในเซนต์หลุยส์ทุกคนมันเร่งจอดกันข้างถนน มันก็แบบติดเลยอ่ะ นึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงเวลาขับรถบ้านเราที่แบบพอดีพอดีอะนะอาจจะไม่ยุ่งเท่าบ้านเราแต่ด้วยรถมันขนาดกว้างนะครับ ไซส์มันเออ
In one half mile, turn right on South Broadway.
ไซส์มันค่อนข้างใหญ่ มันก็เลยแบบจะมองยากนิดนึงนะ ปกติผมก็จะนั่งโหลดเตี้ยครับ แต่ว่าถ้าเข้าในเมืองหรืออะไรเงี้ยผมก็จะปรับเบาะขึ้นแต่ปรับเบาะมากไม่ได้ฮะขาลอยจากพื้น
เดี๋ยวขาหลุด
ขาลอยจากพื้นขาหลุดแล้วเดี๋ยวไม่ถึงคลัตช์พอไม่ถึงคลัตช์ปุ๊บ รถหลุดเลยตอนนี้ดับเลย
ให้มาขับนี่ขับไม่ได้หรอกเนี่ย
ดูวิว
รู้สึกเบียดเสียดอึดอัดซะเหลือเกิน
ขับรถรถเล็กแล้วมาขับรถใหญ่ใช่ไหม
อืมใช่ดูเขาจอด อันนี้จอดนึกอยากจะจอดก็จอดเนาะ
แล้วอะไรรู้ไหมขาออกอ่ะเกลียดมากเลย มันเป็นเนินขึ้นแล้วป้าย stop ป้ายหยุดเยอะมาก ต้องหยุดบ่อยแล้วต้องปล่อยขึ้นอ่ะรถหนักๆออกตัว โค้งหน้านี่จะเลี้ยวยากสองอะไรก็ดูด้วย สองกำแพงบ้าน เมืองนี้จะเป็นเหมือนเมืองล้างๆหน่อยทุกคน ล้างๆกันดารกันดาร เออเถื่อนๆกลางคืนเนี่ยไม่กล้าจอดนอนนะ นี่ตรงนี้โค้งนี้ต้องรีบไป
In one half mile, turn left on East Courtois Street.
เลี้ยวเกือบไม่พ้น นี่ขนาดหาหาจังหวะตอนแบบรถไม่มีแล้วนะ เอ่อไอที่นี่ก็ข้างในก็ไม่มีคนเช็คอินนะครับต้องโทรศัพท์
One half mile, turn left on East Courtois Street.
อ่านป้าย อ่านป้ายแล้วก็โทรศัพท์เข้าไปคุยครับว่ามารับอะไรไปที่ไหนเลขโหลดชั่งน้ำหนักกดเครื่องปริ้นเองนะครับเขาจะมีคอมเล็กๆกับเครื่องปริ้นให้เรากด แล้วก็วางไว้ให้เขา เหมือนเมืองร้างไหม
น่ากลัว
โอเถื่อนกลางคืนนี่
อืม ดูดิ ฮะ
ตอนนี้ก็ถึงทางเลี้ยวแล้วนะทุกคน ทางเข้าไปก็เถื่อนมาก เหมือนจะโดนปล้นง่ายๆไงไม่รู้อะ ทางทางที่รับอ่ะ
In one quarter mile, arrive at
อยู่ติดท้าย ซอยเลย
Saint Louis, on the right.
ติดแม่น้ำท้ายซอยเลยครับเป็นทางตัน ผมเคยมาจอดเช็คแท้งครั้งหนึ่งริมถนนอย่างเงี้ย พวกปั่นจักรยานมองแล้วมองซ้ายมองขวา มันก็เสียวเราเราก็เสียวมันแม่งต่างคนต่างมอง ดูดิ มันดูแบบเถื่อนจริงๆนะ ซอกซอยคล้ายๆบ้านเราอ่ะแบบ
อืม
บ้านเราคล้ายๆสลัมอ่ะ ที่แบบมั่วสุมเด็กวัยรุ่นเยอะอะไรเงี้ย
ดูดิ
แล้วเซนต์หลุยส์นี่ก็ขึ้นชื่อนะ
ใช่ เป็นเมืองที่อันตรายนะสำหรับมิสซูรีเนาะ
โอ้ติด top
ติด top เลยแหละ
ถ้าฉันมานอนที่เนี่ย ฉันจะเข้าไปนอนข้างในโรงงาน
อืม
จะไม่มา shut out shutdown อยู่ข้างนอก เพราะว่าเสียวคนมา มาปล้นหรือว่ามายุ่ง ดูทางเข้าเนี่ยโรงงาน
Arriving at Durham Saint Louis, on the right.
เคยมาถอยจอดตรงนี้ครั้งหนึ่งมันเป็นเนินท่อข้างล่างขูดดีนะเปิดกระจกแล้วได้ยินเลยกลับขึ้นมาถ้าไม่งั้นท่อข้างล่างแตกได้ เนี่ยมันเป็นเนินอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวเราจะลดเข้าไปชั่งน้ำหนักก่อน คนเห็นกูบ่อยทั้งไลฟ์สดทั้งวิดีโอ แค่ว่าสถานที่เดิมรอบใหม่แค่นั้นเอง โอเค
เอาไม่มีคนเลย
อยู่ข้างในไม่มีคน มีรอพอคนเดียว กลิ่นเนื้อลืมเลยเข้าไป
หรอ รปภ
มาถ่าย อยู่วันนี้วันที่เท่าไหร่ ห้าสามเอาไป อันนี้ เราจะต้องมากรอกนะครับกรอก ไม่มีคนนะเราต้องทำเองครั้งแรกโทรถามเขาครับเขาจะโทรบอกว่าให้ทำยังไง Customer name ก็คือชื่อลูกค้านะ ที่อยู่ก็คือเมืองครับ บริษัทเรา คนขับออกจากนอกรถไหมบอกใช่ แล้วก็รหัสโหลดครับ ตอนนี้เราจะกดนี่เข้าไปบินหลังจากเราปิดน้ำหนักเปล่าให้เขาแล้ว ตอนนี้เราจะโทรหาเขา แล้วก็บอกรหัสโหลดเขาครับ กับลูกค้า Hey, Dolstein checking in. Uh, three one six zero eight seven. Uh, the trailer number three one four. Okay, all right, man. Okay. All right, man. Thank you. Bye bye. เรียบร้อยครับ เขาบอกให้ไปรอที่จุดรอ แล้วเดี๋ยวเขาจะออกมารับเราแป๊บนึงขอเข้าห้องน้ำก่อน
วิแมว
มีลูกแมวด้วย
น่ารักอ่ะ มาขึ้นรถ
ไป หวานหมูวันนี้ ขอให้โหลดแป๊บเดียว รีบกลับบ้านเดี๋ยวถึงบ้านดึก ลูกสาวรอ ลูกสาวโกรธแล้วมั้งป่านนี้
พรุ่งนี้พา เขาไป
You have four hours and fifty minutes of remaining drive time.
พรุ่งนี้ พาเขาไปกินซูชิก็หาย โกรธแล้ว
เพราะว่าลูกสาวไปเรียนไงแล้วถ้ามาเยอะอะรถเต็ม ให้ลูกไปเรียน
แมวอยากเลี้ยงแมว
ลูกสาวอยู่กับอา ดูแมวด้วยนะ
สวยนั่นนั่นน่ะตัวนั้นน่ะตัวเทาๆน่ะ เนี่ยทุกคน ออดี้ชอบเลยแหละแมว ดูดิ ความรั้วรอบขอบชิดเขาเนาะ แล้วใครจะเปิดประตู
เดี๋ยวเขาจะเดินออกมารับ
อ๋อ
เดินออกมาเปิดประตูให้แล้วก็ ปกติอะที่เนี่ย เขาจะ ข้างในเขาก็จะปกติเขาจะรถไฟเข้าไปโหลดครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเขาน่าจะเอาโหลดแหละโหลดออกไปด้วย น่าจะเอาสินค้าลงมาจากทางเรือเพราะว่าตรงนี้ติดแม่น้ำที่ยาวที่สุดอย่างที่ผมเคยบอก แล้วก็ เวลาที่รถบรรทุกเข้าที่ผมไปโหลดเนี่ย มันเป็น ตรงรางรถไฟเลยครับคือเขาจะต้องไปย้ายรถไฟออกมันเหมือนเขาจะรถไฟเข้าไปทำงานก่อนเวลาที่มีรถเข้ามารับอย่างเงี้ย เขาจะต้องไปลากรถไฟออกแล้วก็เอารถเข้าไปโหลดโหลดเสร็จปุ๊บพอรถโหลดเสร็จปุ๊บเขาก็จะลากรถไฟกลับเข้ามาใหม่ครับก็คือบางทีมันจะช้าตรงรอเอารถไฟออกเนี่ยแหละกว่าเขาจะย้ายรถไฟอะไรเงี้ย มันใช้เวลา ก็โหลดคล่อมทางรถไฟเลยครับแต่โชคดีที่นี่คือมีตาชั่ง ผมจะบอกเขาให้เอาแค่ประมาณยี่สิบสามตันครึ่งครับ คิดว่าโหลดนี้น่าจะเหมาครับเหมาจ่ายซึ่งไม่อยากเอาหนักไปเปลืองน้ำมันเรา ก็เอาแค่พอประมาณครับยี่สิบสามตันครึ่ง เขาจะใส่ของแบบว่า รูหนึ่ง โน สองสามสี่ครับ เขาใส่รูสองก่อนแล้วก็ให้ไฟสัญญาณเราเดินหน้า ใส่รูสาม เดินหน้ารูสี่เพื่อกระจายน้ำหนักออกครับแต่ปกติที่เนี่ยเวลาโหลดมาแล้วอ่ะมันจะหนักหน้าบ่อยเพราะว่า ตู้ตู้หางพวกนี้ส่วนมากอ่ะข้างหน้าใส่ได้น้อย ตู้เนี้ยข้างหลังใส่ได้สองหมื่นเจ็ดข้างหน้าใส่ได้สองหมื่นหนึ่ง ทำให้ของอ่ะจะดูหนักแต่จริงๆของข้างหน้าน้อยแต่ว่ามันหนักเพราะว่า หัวเนี่ยหางนี่มันเบาอยู่แล้วข้างเอ ข้างหน้ามันหนักข้างหลังมันเบา ก็มีเนินพอดีเดี๋ยวเราจะกระแทกตอนออกนะให้ของไปข้างหลัง อ่านั่นแหละทุกคนนั่งรอเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างใน
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ได้คิวเรียกเข้ามาโหลดแล้วนะทุกคนเนี่ยกำลังมาครับ
อุ้ยสวยเลยอะ
เขาย้ายรถไฟออกมาแล้ว ดู เดี๋ยวต้องรอให้เขาดึงรถไฟออกแล้วก็เปิดไม้กั้นให้เรา
ติดแม่น้ำเลย
อืมเห็นมาแม่น้ำ
เห็น
อืมเขากำลังลากรถไฟออกมาครับ เราจะต้องเข้าไปโหลดในช่องของอ่าที่เขากำลังผลักรถไฟออกมานะ เนี่ย กำลังรถไฟออกมาแล้ว เราจะโหลดไปฝั่งนู้นเพราะว่าถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็รับเหมือนกันเป็นแป้งชนิดนึงเอาไปส่งโรงงานอาหารสัตว์ครับ จะรับฝั่งซ้ายอันนั้นปลายทางไปที่โทปิก้าแคนซัส สินค้าจากฝั่งขวาเป็นแป้งซาโมลิน่าไปที่โรงงานเส้นพาสต้า กำลังรถไฟออกมาเพื่อเราโดยเฉพาะเขาคงนึกในใจบอกไอ้นี่แม่งมาอีกแล้ว เพิ่งลากเข้าไปลากออกมาอีกแล้ว
อืม
แล้วก็ลากเข้าลากออกเงี้ยตลอดนะ
เหรอ
อ่า รถมาก็ต้องลากออกแล้วก็ลากเข้าไปแล้วรถมาก็ลากออก น้ำไหลแรงมากเลยนะเลย
เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนาะ
ทำป้ายกั้นด้วยนะป้ายกั้นสำหรับ นี่เลยนะ ลงๆเลยเดี๋ยวเขาเห็นกล้อง อ่าตอนนี้ก็เขาเปิดให้ทุกคน เขาบอกว่า track หมายเลขสามก็คือรางรถไฟหมายเลขสามครับ เดี๋ยวเขาจะมีสัญญาณไฟให้เรานะ อ่ะอีกคันหนึ่งโหลดอยู่ เอาขึ้นมาดู ทางเข้า
เอาละนี่เขาก็เป็นรถแบบอะไรอ่ะ
เกรนนี่ไงลากเหมือนกันนั่นแหละแต่เขาไม่ได้ส่งถึงที่เหมือนเรา
อ๋อ
อ๋อตอนนี้กำลังโหลดแล้วครับไม่รู้ว่าแต่ละคนบางทีโหลดไม่เหมือนกันบางทีก็ไล่หางช่องสี่ สาม สองบางทีก็สอง สาม สี่เดี๋ยวผมจะถามเขาว่าเขาจะใส่เท่าไหร่เพราะว่าผมไม่อยากเอาเกินยี่สิบสามตันครึ่ง คันนี้ก็เป็นหางเห รอ
Turn right on East Davis Street, then take the second left.
Hopper Bottom นะครับหรือหาง grain นะเรียกได้หลายชื่อ เอ่อ เขาก็ขนแบบผมเนี่ยแหละแต่พวกนี้คือเขาจะไป dump ลงเลยจะง่ายกว่านะครับของผมนี่จะเป็นชนิดที่แบบส่งถึงโรงงานแล้วก็ส่งเข้าไปในไซโลเป่าเข้าไปในตึกเลยฮะคือส่งถึงที่พวกนี้เขาจะเอาไปทำอย่างอื่นต่อไม่ได้ไปถึงที่ถึงโรงงานที่พร้อมแปรรูปอะนะ ตอนนี้เขากำลังล็อก seal ครับเอาถุงตัวอย่างจะให้เรา แล้วก็ล็อกรหัสรหัส seal ให้เรา
Would you like me to seal up your blower?
So hey, um, how, how many pounds they gonna put in?
Forty-seven and a half.
Okay. มันก็ใส่เกือบยี่สิบสี่ตันนั่นแหละมันจะใส่ยี่สิบสามตันจุดเจ็ดห้า ก็เกือบยี่สิบสี่ มันเหมาจ่ายแล้วมันก็เอาใส่คุ้มอย่างนี้ <laughs> แม่งเอ้ยจ่ายได้ใส่ยี่สิบสามตันทั้งหลังบอก ยี่สิบสามตันครึ่งเพราะว่าน้ำมันผมครึ่งถังไงมันก็ไม่เผื่อน้ำมันให้เราด้วยแม่ เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปเติมน้ำมันเต็มถัง
Tom, make sure you go slow, okay?
โอเค
He didn't say forward now. He said next time we
A few moments later.
เขามีของฝากมาให้ด้วยเมื่อกี้
นี่เห็นไหมรู้เลยว่าน้ำหนัก น้ำหนัก ประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ ข้างหน้าไม่ให้เกิน สามหมื่นสี่พัน หรือว่าประมาณ สิบเจ็ด ตัน ผมเหยียบคันเร่งเบิ้ลก่อนให้เขารู้ว่ารถจะขยับแล้วนะ
อืม
เพราะเผื่อคนอยู่ข้างบนไง
เหรอ
ต้องค่อยๆออกอย่ากระชากเดี๋ยวเผื่อเผื่อสมมุติกัน safety เฉย แปลว่าน้ำหนักข้างหน้านี่ โอเคเลย ไม่เกินใส่มา ยี่สิบสาม ตันกว่า เติมน้ำมันเข้าไปอีกหน่อยนึงพอดีเลยครับ ข้างหน้าจะอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพันห้าร้อย
When possible, make a U-turn,
สามหมื่นสามพันห้า ร้อยก็จะอยู่ประมาณยี่สิบหก
then take the third left.
ตัน กว่าๆครับ
Turn left on East Prince Street.
น้ำมันน่าจะยัดได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แกลลอนหรือประมาณพันพันกว่าปอนด์นะ ก็เจาะมาพอดีพอดี ข้างหลังก็โอเค ถ้าข้างหน้าโอเค ข้างหลังโอเคแน่ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เกิน ยี่สิบสี่ ตันยังไงก็โอเค อันนี้จากถามว่ารู้ได้ไงก็คือจากการที่เราโหลดบ่อยๆครับทำบ่อยๆ เราจะรู้ว่าข้างหน้าประมาณนี้ ข้างหลังจะได้เท่าไหร่ มันจะไม่เกินอะไร
อุ้ยตัวอะไรนั่นน่ะ ข้ามถนนรถไฟน่ะ ดูดิ
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
เออ ตัวเบลเลอร์เลย มีลูกมันด้วย
ใช่ จะว่ากระรอกก็ไม่ใช่เนาะ
นี่ทางขึ้นนี่ นี่ถ้าน้ำหนักเกินนี่ทำไงทุกคนนี่ฮะ ทางขึ้น ทางขึ้นก็จะถอยหลังครับ แล้วก็กระแทก กระแทก ต้องรีบเหยียบนะ เดี๋ยวรถดับ <laughs> ขึ้นเกียร์สองเดี๋ยวเราจะลงไปชั่งน้ำหนักครับ แล้วก็เขาจะให้เอกสารเรา อันนี้ได้ถุงตัวอย่างมาแล้วชาไทยลูก <laughs> เขามารอแล้ว ไม่มีแมวนะ เข้าไปแล้วโอเค เดี๋ยวผมจะลงไปเซ็นเอกสารครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกลับบ้านละ ปัด
A few moments later.
น้ำก็หมด จะลองไปทางนี้ดู มันมีคาสิโนด้วยนะ คาสิโนใหญ่
แวะตึกไอ้นั่นน่ะเหรอ
เออ no คนละขาสาขาคนละอย่าง ไอ้ทางเนี้ยไฟแดงป้าย stop มันเยอะ
Turn right on South Broadway.
ไม่อยากไปรถหนักขี้เกียจหยุดออกหยุดออกจะลองไปทางนี้แต่รอบที่แล้วถนนมันปิด แต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปดู เพราะว่าเช็คดูใน map Google Map เมื่อกี้มันมันมัน มองไม่เห็นว่ะ
โอ้ใบไม้บังเนาะ
ไม่กล้า ไม่กล้าแบบเบรกแรงไง มีของกลัวน้ำหนักไหลมาข้างหน้า เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันอีกประมาณพันกว่าปอนด์ครับ
โอ้อะไรเนี่ยมีตากผ้า
กลางคืนมาไม่ตกใจไฟเนี่ยแวบๆเหมือนตำรวจ
เออเนาะเหมือนด้วยทำเพื่ออะไรเนี่ยก็ไฟตำรวจไม่ใช่เหรอ
Turn right at the traffic light.
เนี่ยซ้ายเนี่ยเลี้ยวเข้าไปเป็นคาสิโน เนี่ยเส้นหน้าเนี่ย ล้อมแม่น้ำเลยล้อมคลอง แคบมากเลย นั่นนี่ ไปดิมาตีคู่อยู่ได้
In one quarter mile, turn left on I fifty-five South.
เนี่ยตอนแรกมันปิดเส้นเนี้ย มันง่ายกว่าออกทางนู้นทางนู้นโอ้โห ป้าย stop ไม่ไหวเข้าเกียร์ เดี๋ยวออกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวออกเดี๋ยวหยุด เอ้ย
ไหวไหมชาไทย
อะ
<laughs> บอกไหวไหมชาไทย บ้านบางคนก็น่าอยู่น่าอยู่ สะอาดสะอ้าน
In four miles, take exit one ninety-seven, on the right, to I two seventy West.
หนักตึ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 กเลยอ่ะ โยบเลยพอโหลดหนักแล้วนุ่มไหม ดูจริง โอเคครับทุกคน เราพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับนี้ก็มีแค่นี้ครับ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรมาก อย่าออกนะลูกพี่ เราพบกันใหม่ว่าคลิปหน้ามีอะไรคงไม่มีอะไรแล้วหรอมั้ง มีก็มีเหมือนเดิม <laughs> เขาส่งให้ไปที่อื่นก็ไม่ไปอ่ะ วิ่งวนอยู่แถวเนี้ยแถวบ้านนะ เออรถตำรวจ
โดนแล้วเรื่องความเร็ว
โดนเรียก